วันนี้จะมาแจกรหัสสมัครเน็ตซิมเทพ แพ็กเกจนี้ก็คือ 10 เมก นาน 1 ปี แต่ว่าโปรเนี้ยจะสมัครได้สำหรับผู้ที่ใช้ซิมของทรูมานานหลายเดือนแล้ว ถึงสามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะ ก็ซิมเนี้ย 10 เมก สามารถสมัครได้ถึง 1 ปี ใช้ยาวๆเลย แล้วก็จะมีเรื่องของการโทรฟรีในเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง ให้เรากดดอกจัน 900 ดอกจัน 8235 สี่เหลี่ยมโทรออก สามารถสมัครได้เลย ค่าสมัครของโปรนี้ก็อยู่ที่ 1,890 บาท ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจว่าซิมเราสามารถสมัครได้หรือเปล่า ให้เราลองกดดอกจัน 900 ดอกจัน 8235 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกดู ลองเช็คในกล่อง ในข้อความดูว่า ถ้าเกิดว่าเขาแจ้งมาว่าคุณไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้ ก็แสดงว่าซิมของคุณยังไม่สามารถสมัครโปรนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ากดไปแล้วแจ้งว่าเงินในซิมของคุณไม่เพียงพอสำหรับใช้บริการ ถ้าแจ้งมาแบบนี้สามารถใช้ได้เลย แต่ว่าให้เติมไปในซิม 1,890 บาท หรือเติมให้เกินของจำนวนเงินนี้ก็ได้ แล้วก็ลองสมัครดู